หนุ่มตะลอนทัวร์ไม่มีมั่วไม่มีเฟกท่องเที่ยวชุมชนชอบแค่สั่ง
ข้าวเหนียวแดงเมืองเลยเป็น สายพันธุกรรมข้าวเหนียวที่กำเนิดที่จังหวัดเลยครับ ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเพิ่นก็ บอกไว้ว่าข้าวเหนียวแดงเมืองเลยกำเนิดสายพันธุ์ อยู่บ้านเราข้าวเนาบ้านเก่าๆหนองยิ้วเราแปนตักแดดกับแฟงนาสำแสงติดต่อมอมองไว้ผู้โคกสะทอนสลอดติวน้อยค่อยๆบ้านกินหัวนา การวิสาหกิจชุมชนออมทรัพย์เกษตรยั่งยืนบ้าน ซี่เจริญครับศูนย์เข้าชุมชนบ้านซี่เจริญ จะเห็นเรื่องราวของการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชพื้นบ้านควบคู่ไปกับการใส่ประโยชน์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ ก็รวบรวมเก็บข้อมูล ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่สำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยทางพาณิชย์จังหวัดแล้วก็ทางเบโดสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์การมหาชนนะครับ ล่าสุดก็มีกรมการเข้าเข้ามาขับเคลื่อนในการเพิ่ม มูลค่าข้าวเหนียวแดงเมืองเลยแล้วก็ซอยรักษาสืบสานกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ออมทรัพย์เกษตรยั่งยืนบ้านซี่เจริญเฮาครับจากศูนย์ เข้าชุมชนจากศูนย์วิจัยเข้าชุมแพนะครับก็ได้เสนอผ่านทางกรมการเข้าว่าวิสาหกิจชุมชนเฮาอนาคตจะที่เห็นเป็นผลิตภัณฑ์โจ๊กข้าวเหนียวแดงเมืองเลยซึ่งก็ที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานความดันที่ทางหมอบอกว่า คนเป็นโรคเบาหวานความดันหมอบอกอยากให้กินข้าวเหนียวแต่ว่าข้าวเหนียวแดงเมืองเลยได้มีน้ำตาลในเมล็ดข้าวเหนียวแดงเมืองเลยน้อยกว่าทุกสายพันธุ์ของข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวแดงเมืองเลยกำเนิดสายพันธุ์ที่จังหวัดเลยแต่สูญพันธุ์ไปจากจังหวัดเลยครับวิสาหกิจชุมชนเฮาก็ถือว่าเป็นกลุ่มวิสาหกิจที่กอบกู้เอกลักษณ์ของพันธุกรรมจังหวัดเลยก็ว่าได้ครับนำกลับมาได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากการเที่ยวชมบูธงานของเครือข่ายเกษตรกรรมทางเลือกภาคอีสานอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาวิทยาลัยจังหวัดมหาสารคามครับมาปลูกแล้วก็พัฒนา เก็บข้อมูลรวบรวม เรื่องราวของข้าวเหนียวแดงเมืองเลยซอยกันไล่ภาคส่วนไล่ภาชีในพื้นที่แล้วก็ จนได้ยื่นข้อเป็นข้าว จี ไอ ของจังหวัดเลยครับ ปีที่เรา นำข้าวเหนียวแดงเมืองเลยกลับคืนมาเราได้กลับคืนมาห้ากิโลครับแล้วก็จากปีห้าหกถึงปัจจุบันนี้ก็ถือว่า เป็นการสืบสานแล้วก็อนุรักษ์สาพันธุกรรมข้าวเหนียวแดงเมืองเลยได้ถ้าพูดถึงจำนวนก็ ปีละสิบเจ็ดถึงสิบแปดตันนะครับ
แต่ก็ไม่พอขาย
แต่กระบอกพอค่ายครับ ก็ล่าสุด คือเป็นที่รู้จักกว้างๆออกไปอะครับ
กิโลละเท่าไหร่ฮะ
เอาค่ายเป็นข้าวกองอยู่กิโลละแปดสิบบาทครับ
โอ้ราคาดีเหมาะกับการทำอะไรฮะข้าวเหนียวชนิดนี้
ก็ถ้าพูดถึงเหมาะเฮาก็มองอยู่สามเรื่องคือว่าครับคือโจ๊กสำหรับผู้ป่วยเบาหวานความดันแล้วก็เรื่องของพัฒนาเป็นสุราพื้นบ้านแล้วก็แป้งขนมผิวเด็กผู้สูงอายุ
อืม
แล้วก็เด็กนำนะครับ
เห็นว่ามีสังขยาอะไรอร่อยด้วย
ครับ ส่วนการนำมาเพิ่มมูลค่าในระดับพื้นที่ชุมชนเฮาก็มาเฮ็ดเป็นข้าวต้มนมหวานครับมื้อนี้ก็ที่เป็นการเอาข้าวเหนียวแดงเมืองเลยมาเฮ็ดเป็นสังขยาข้าวเหนียวแดงเมืองเลยครับ
อืม
ข้าวเหนียวแดงเมืองเลยก็เป็นเรื่องราวที่วิสาหกิจชุมชนเราเฮ็ดมา บวกกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับสื่อเทศกาลอาหารพื้นบ้านดอกไฟบานแอปคุณเลยครั้งที่สี่ผ่านมาคือจัดมาแล้วสี่ปีนะครับก็ เรื่องราวการท่องเที่ยว ไบโอทัวริซึมการท่องเที่ยวชีวภาพในงานท่องเที่ยวเราที่มีการจัดพาแรงครับ ซีชูเรื่องข้าวเหนียวแดงเมืองเลยครับนอกเหนือจากอยู่ในสำหรับเข้าในพาแรงของข้าวเหนียวแดงเมืองเลยแล้ว การในช่วงฤดูกาลที่เราจัดการท่องเที่ยวมันจะเป็นระยะไฮซีซั่นของพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็นครับเขาก็เอาข้าวเหนียวแดงเมืองเลยเนี่ยมาเฮ็ดข้าวหลามให้นักท่องเที่ยวได้นั่งพิงไฟแล้วก็เผาข้าวหลามข้าวเหนียวแดงเมืองเลยไปนำครับ โครงการขยายเพิ่มพื้นที่ข้าวเหนียวแดงเมืองเลยของวิสาหกิจชุมชนเราร่วมกับทางสำนักงานเกษตรทางศูนย์วิจัยข้าวชุมแพนะครับ การยักขยายพื้นที่ลงไป ตำบลภูห่อแล้วก็ตำบลห้วยสีเสียดตำบลหนองคันตำบลแจ้งที่ภูมิซึ่ง อยู่ในห้าตำบลของอำเภอภูหลวงซึ่งเพิ่นก็ สิเป็นพื้นที่ตำบลมีนาหลายกว่าตำบลเลยบางไส้เฮานะครับ ครับข้าวเหนียวแดงเมืองเลยมีต่างประเทศเพิ่นมักเนื่องจากข้าวเหนียวแดงเมืองเลยเนี่ยเป็นข้าวเหนียวแต่ว่าซี่เป็นข้าวกล้องเวลานำไปรับประทานหรือว่านำไปกินเนี่ยซี่หุ่งคือข้าวเจ้าแต่ใส่น้ำหลายกว่าข้าวเจ้า ทีนี้ผลการหุงข้าวเหนียวแดงเมืองเลยออกมาเนี่ยมันใกล้เคียงกับข้าวญี่ปุ่นครับซึ่งคนต่างชาติก็สิมักข้าวเหนียวแดงเมืองเลยเนี่ยเป็นพิเศษ ครับเพราะว่ามักรสชาติแล้วก็มักความ ซึ่งข้าวเหนียวนี่มันก็ที่บ่เหนียวคือข้าวเจ้านะครับเวลาไปหุงใส่หม้อหุงข้าวเดียวกันนะครับมันก็ที่ยังมีเหนียวเป็นเป็นสัญชาตญาณของข้าวเหนียวอยู่ครับทางเครือข่ายที่ มีญาติพี่น้องเพิ่นได้แฟนเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์นะครับเพิ่นมาในพื้นที่เราก็ได้นำเสนอแล้วก็เพิ่นก็มาอยู่ในพื้นที่แล้วก็ กินข้าวเหนียวแดงเมืองเลยแล้วเพิ่นก็มักก็ชอบครับก็เอาติดตัวไป ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นำเพิ่นก็ไปกินอยู่เพิ่นเพิ่นก็ติดใจเพิ่นก็ สั่งเพื่อเอาไปอยู่ไปกินนะครับเรามีความเป็นอยู่ที่ที่ดีขึ้นนะครับนอกเหนือจากการเฮ็ดอย่างอื่นที่เป็นอาชีพอยู่แล้วแต่อาชีพเสริมเรื่องของการเฮ็ดนาข้าวเหนียวแดงเมืองเลยเนี่ยก็ ตอบโจทย์เรื่องของของการมีรายได้เพิ่มของครัวเรือนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสุขความอบอุ่นเรื่องของคน ภาษากลุ่มเขาบอกว่าเงินมาห้าดีกว่าไปห้าเงินนะครับ คนเข้ามาในชุมชนเพิ่นก็ได้รับรู้เรื่องราวหลายๆเรื่องครับ รวมถึง นอกเหนือจากข้าวแดงเมืองเลยแล้วรวมถึงเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการมาได้รับสัมผัสกับ บรรยากาศในช่วงข้าวเหนียวแดงเมืองเลยออกฮวงในช่วงฤดูหนาวอะครับ
สิงห์หนุ่มตะลอนทัวร์ไม่มีมั่วไม่มีเฟกท่องเที่ยวชุมชนจากเกษตร เราพาเรกันมาให้ชม